สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่อง Life Story MN ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะนุ่นก็มีนะคะนี่ หมูทอดกระเทียมนะคะ กับข้าววันนี้ งับ หมูทอด หมูทอดนะคะ หมูทอด อร่อยไหมคะ
อือหือเจ็บคอ
บอกแล้วอย่าพูดมากมันจะเจ็บคอ
ไม่ใช่ กินปลาวันนั้นหรือเปล่าวะ ที่ก้างเข้าไปในคอแล้ว
เออเดี๋ยวมันไปทิ่มหรือเปล่า ก็กินชิ้นน้อยๆสิ มันจะได้ไม่ไปทิ่ม
หิว
ข้าวเต็มจาน
เอามาด้วยบอก
เอามาด้วย ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาแกล้งตอนแฟนนอนหลับนะครับ นี่หลับแล้วครับ เดี๋ยวจะแกล้งอะไรดีนะ แกล้งดึงกางเกงในดีมั้ง เพิ่งไปกิน ส้มตำครับ ปูปลาร้ามา โอเคครับ
เหม็น
<laughs> หอมชื่นใจครับ
โอ้ย
<laughs>
อย่ามากวน
ลมหายใจสดชื่น <laughs> ใบมิ้นเปปเปอร์มินต์
โอ้
<laughs> เดี๋ยวเรามีทีเด็ดครับล้วงตูดครับ
รู้ทันแล้วเนี่ยต้องใกล้เลย